สื่อสังคมออนไลน์สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับประวัติและผลงานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์นะครับที่เรียนได้ตั้งแต่ชั้นมัธยมจนถึงชั้นประถมเลยนะฮะ เอาละนะครับมาดูกันว่าประวัติและผลงานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอะไรกันบ้างเนี่ยฮะไปรับชมกันเลยนะครับ เดิมนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยมีชื่อว่าสินนะครับ บิดาเนี่ยเป็นคนจีนนะฮะมารดาเป็นคนไทยนะครับ ต่อมานะครับได้ยกเด็กชายศิลนะฮะให้เป็นลูกบุญธรรมนะครับของพระยาจักรีนะฮะ หลังจากบวชเป็นพระแล้วนะครับต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นพระยาตากนะครับที่เมืองตากนะก็เลยเป็นเจ้าเมืองของเมืองตากและมีชื่อว่าพญาตากนะฮะคือพญาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งนะฮะถ้าเกิดไปครองเมืองไหนก็จะเป็นพญาของเมืองนั้นนะฮะ มาดูพระราชกรณียกิจของท่านนะฮะ หนึ่งนะครับท่านกอบกู้เอกราชชาติไทยนะครับอย่างบทเรียนที่แล้วที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะใครยังไม่รับชมก็กดตัวไอด้านบนได้เลยนะครับ สองนะครับจัดระเบียบการปกครองนะฮะ สามนะครับรวบรวมบ้านเมืองเป็นหนึ่งเดียวนะครับโอ้โหตอนนั้นคืออาณาจักรที่ท่านรวบรวมมาเนี่ยหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาไปเนี่ยคือกว้างใหญ่มากนะครับไม่แพ้กับตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกอบกู้เอกราชมาเลยนะฮะอันนี้ก็ไปดูได้จากคลิปที่แล้วนะครับ สี่นะครับติดต่อทางการทูตนะครับค้าขายกับจีนนะครับอันนี้เพราะว่าพ่อท่านก็เป็นคนจีนอยู่แล้วนะครับก็จะมีแบบความสนิทสนมกับทางจีนนะฮะห้านะครับทำนุบำรุงศาสนานะครับที่เด่นชัดเลยคือวัดแจ้งนะฮะที่แบบอยู่ฝั่งธนบุรีนะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวที่กรุงเทพนะครับจ่ายประมาณสี่บาทนะครับอ่าขึ้นท่าเรือที่ท่าเตียนนะครับฝั่งทางวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับข้ามไปก็จะเป็นวัดแจ้งพอดีนะครับแล้วก็ตอนนี้คือแบบสวยมากเขาบูรณะแล้วนะครับอ่านี่ก็คือวัดแจ้งนะฮะอืมเดี๋ยวมันจะมีความสวยงามมากนะครับมีเจดีย์แบบ อ่าเป็นสีขาวนะครับอันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะฮะก็มีความสวยงามเหมือนกันนะฮะมองจากไกลๆยิ่งสวยนะครับแล้วเข้าไปด้านในคือก็จะร่มรื่นมากนะฮะที่นี่ผมก็เคยไปมาแล้วนะบอกได้เลยว่าแมวเยอะมากๆเลยนะฮะ อันนี้นะครับนี่อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายจริงนะอันนี้ผมไปตอนที่เขาบูรณะพอดีนะครับนะดูใกล้ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่านี่คือเป็นคนเกาหลีนะครับเข้ามาเที่ยวนะฮะอืมชาวต่างชาติก็คือเยอะมากนะฮะ เอาละนะครับสำหรับประวัติและผลงานของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นแบบสรุปโดยย่อนะครับใครที่สนใจแบบเต็มเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ผมอาจจะทำแบบยาวแล้วก็เล่าที่มันได้แบบความเมามันอรรถรสกว่านี้เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของตำนานเรื่องเล่าพงศาวดารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อเท็จจริงเป็นข้อมูลดิบนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สื่อสังคมออนไลน์ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้วครับสวัสดีครับ